สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดี มื้อนี้วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ คุณผู้ชม <laughs> ลาวพัฒนาค่ะ เหลือของอาจารย์โยค่ะ คุณผู้ชม ค่อยๆ ลงทีละคลิปทีละคลิป ในขณะที่มันฮ้อนๆ เนาะค่ะ ฝืนโทรศัพท์ เทิงขับรถ ก็ได้เต็มที่แล้วค่ะ คุณผู้ชม ทันเวลาอยู่ค่ะเนาะ จินตนาจะพยายามลงคนละคลิปละคลิป แต่ตอนแรกว่าจะสรุปค่ะ คุณผู้ชม คือสิบ่ทันเนาะค่ะ คันสรุปก็ได้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยปรับค่อยเปลี่ยนเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ บอกตัวเองค่ะ คุณผู้ชม บอกตัวเอง ค่อยปรับไป ค่อยหมุนไปค่ะ เป็นกำลังใจให้เจ้าของพร้อมเนาะค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางค่ะ ลาวพัฒนานะคะ คุณผู้ชม ของอาจารย์โย งวดที่แล้วบ่เข้าค่ะ คุณผู้ชม เข้าแต่ 5 มั้งคะ เข้า 5 ตัวเดียวค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าหลุดค่ะ หลุดไปค่ะ คุณผู้ชม นี่แหละค่ะ จินตนาถึงบอกว่าระมัดระวังเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางมาจากการคำนวณนะ มันมีเข้ามีหลุดค่ะ คุณผู้ชม ก็เอามาให้เป็นแนวทางซื่อๆ ค่ะ คุณผู้ชม สำหรับผู้ที่มักที่ชอบเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม จั่งค่อยเบิ่งต่อไปต่อได้ จั่งค่อยมีกำลังใจไปได้เนาะค่ะ คันผู้บ่มักบ่ชอบนะคะ คุณผู้ชม ถ้าเห็นหลุดครั้งเดียวก็จะไม่ดูเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โดยเฉพาะจินตนาเนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชม ถ้าบอกว่าแนวทางหลุดแล้วอะ รู้สึกว่าผิดหวังเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ก็บ่อยากเบิ่งอีกจั่งซี้นะคะ คุณผู้ชมก็คงจะบ่แตกต่างกันค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ มันบ่มีไผรู้เนาะค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางมันจะเข้าจะหลุดค่ะ คันรู้เพิ่นคือสิบ่บอกเฮาดอกค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เพิ่นก็คงไปลงทุนเองของเพิ่นแล้วล่ะ จินตนาว่าเนาะค่ะ อย่าเว้าแฮง อันเพิ่นก็บ่รู้คือกันค่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นก็แบ่งปันเฮามาเนาะ คุณผู้ชมเนาะ เฮาก็อยากให้เฮาถืกค่ะ แต่ทีนี้เฮาก็อยากถืกคือกันเนาะค่ะ คุณผู้ชม เฮาจั่งค่อยนำค่อยตามเพิ่นแม่นบ่เอา เพราะฉะนั้นคันผิดคันถืกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ คุณผู้ชมเนาะ บ่ให้ว่าให้กันดอก เพราะว่าให้ไปนำกันนะคะ คุณผู้ชม มักคือกันเนาะ ก็ไปนำกัน คันมันเข้าก็แสดงว่าก็ดีใจนำค่ะ ก็ไปนำกันคือเก่า ถ้ามันบ่เข้าก็เบิ่งกันไปอยู่นี่แหละเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ บ่ทิ้งกันค่ะ เพราะว่าแนวทางมันไปได้ตลอดค่ะ คุณผู้ชม บ่มื้อหนึ่งก็มื้อหนึ่งเนาะค่ะ มันก็สิเข้าคือเก่าค่ะ คุณผู้ชม บ่เข้ามื้อนี้ จั่งใดมื้อหน้าก็ต้องเข้าค่ะ จินตนาว่านะ เฮาก็บ่ลดความพยายามค่ะ คุณผู้ชม ไม่ละความพยายามค่ะ ย เกิดหลายค่ะ แต่บัดนี้ ปกติน่ะบ่เหลือ มันตายเบิดค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้หน่อขึ้นเต็มเลย ชอบแดดแล้วแดดมากเลย ต้นไม้เสียเบิดค่ะคุณผู้ชม สีเขียวก็บ่เป็นเขียว เฮ้ย เป็นจั่งใดค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ 38 องศาค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ เป็นไปได้จั่งใดค่ะ แสดงว่าหมู่บ้านฝนตกอยู่บ่ไกลค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ในตัวเมืองหนองบัวลำภูค่ะ 38 องศาค่ะ ไม่เกิน 39 ว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม ให้หลานเบิ่งให้เมื่อกี้นี้ โอ้ย ให้เย็นจักมื้อแน่เนาะค่ะคุณผู้ชม ถ้าบ่ซั่น ตาย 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 ประเทศไทย สิไปอยู่หม่องใดค่ะ รู้โตนปู่ย่าตายาย รู้โตนเด็กน้อยค่ะคุณผู้ชม ที่เขายังเล็กผิวบางๆ เนาะค่ะ แล้วผู้เฒ่าก็ไปไสมาไสบ่ได้ ก็อยู่แต่กับบ้านฮ้อน เปิดพัดลมใส่จั่งซี้แหมค่ะ โอ้ยเนาะ สมัยก่อนคือบ่เป็นจั่งซี้ อยากให้เย็นๆ อยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ แต่มันก็ทำได้แค่คิดค่ะ เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ ที่สิไปเฮ็ดตรงนั้น เพราะว่ามันเกิดมาจากธรรมชาติค่ะ คุณผู้ชมก็อดเอาเด้อ อยู่นำกัน ไปนำกันเมาะๆ แมะๆ ค่ะ ฮักกันไว้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เบิ่งแยงกันค่ะ บ่ทิ้งกันละ เบิ่งจั่งใดก็ได้ เป็นข่าวเป็นคราวอันใดก็เบิ่งกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ขอให้เป็นข่าวดีค่ะ ทุกคน มื้อนี้รัฐบาลไทยคือสิพาคุณผู้ชมปังมาแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ คือสิปังแล้วล่ะ แล้วก็ต่อด้วยลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม เก็บเงินเข้ากระเป๋าให้ปังๆ ทุกๆ คนเด้อค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ค่ะ ลาวพัฒนาของอาจารย์โยค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วกะหลุดไปเนาะค่ะ กะบ่เป็นหยัง กะมาต่อใหม่ค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้สิพาคุณผู้ชมผ่านเข้าไปลาว ไปเหนือไปใต้ของลาวได้บ่ ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ไปดูแนวทางของอาจารย์โยเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้จินตนาอยู่ข้างนอก อยู่หน้าบ้าน อยู่แต่ในบ้านหลายกะ โอ้ยเนาะคุณผู้ชม มันไม่ใช่ธรรมชาติอยู่ในบ้านค่ะ กะฮ้อนนะคะ แต่มื้อนี้ 38 องศา อยู่หม่องอื่นกะคงสิ บ้านของคุณผู้ชมก็คือสิพออยู่ได้อยู่ดอกนะคะคุณผู้ชมเนาะ มื้อนี้เนาะ ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์โย วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชม วิ่งรูด 1 กับ 5 ค่ะ จับคู่ให้ 12 13 14 ค่ะ 52 53 54 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม 452 จับคู่ให้ 3 ตัวค่ะ 544 แล้วก็ 4 ตัวค่ะ 5844 ค่ะ 5844 ค่ะ ลาวพัฒนามื้อนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาของอาจารย์โย แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชม ให้ดูพิจารณาดูเอาค่ะคุณผู้ชม ว่าตัวเลขแนวทางที่ให้มานี้จะเข้าบ่ค่ะคุณผู้ชม เบิ่งไปนำกันก่อนเด้อค่ะ คุณผู้ชมเด้อ เพราะว่าตัวเลขแนวทางมาจากการคำนวณค่ะ ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆ ค่ะ คุณผู้ชม ไม่ได้ให้คุณผู้ชมไปทุ่มเทเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ดูเอาไว้ค่ะ เพราะว่าให้สังเกตว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นเข้ามาจักงวดแล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ให้ดูเป็นแนวทางว่ามาทางเฮาบ่ค่ะ เลขเฮาบ่มักสิเฮาก็ผ่านนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าตัวเลขเข้าก็ดีใจค่ะ คุณผู้ชม ถ้าตัวเลขบ่เข้า จินตนาก็ขออภัย ขอโทษแทนอาจารย์โยเนาะค่ะ คุณผู้ชม ที่ให้แนวทางมา แต่ว่าคุณผู้ชมนำไปลงทุนแล้วผิดพลาดไปนะคะ คุณผู้ชมเนาะ จินตนาก็ขอโทษขออภัยค่ะ แต่ถ้าตัวเลขเข้าก็ดีใจนำเนาะค่ะ มื้อแลงนี้เนาะ คุณผู้ชมเนาะ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ดูของที่งวดที่แล้วที่ผ่านมาค่ะ งวดที่ผ่านมาวันที่ 29 วันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ผลออก 4351 แต่อาจารย์โยให้มา 9 กับ 2 ค่ะ งวดนี้ไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม ไปต่อเด้อค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุด ขอบคุณอาจารย์โยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางวางในช่องจินตนา Channel แบ่งปันด้วยน้ำใจมาค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมจงปังๆ ทุกๆ คนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หมานๆ กันมื้อนี้เนาะค่ะ ผิดพลาดจากรัฐบาลไทยมาแล้วก็ขอให้ลาวพัฒนาจงนำโชคให้กับคุณผู้ชม ในคืนนี้ปังๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะ